ผมชื่อบุญซื่อเผือกเจริญครับ อยู่ตำบลดีนรงค์อำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองฮะ ผมก็ช่วยพ่อช่วยแม่ทำนามาตั้งแต่ เริ่มออกโรงเรียนเลย ผมจบแค่ป.6 เอง ไม่ได้เรียนต่อ ก็ยึดอาชีพทำนากันมาตลอด เมื่อสมัยก่อนทำนา เขาใช้ควายแต่ผมไม่เคยไถควาย เขาก็หว่านแล้วก็ไม่ต้องใช้ปุ๋ยใช้สารเคมีอะไรเลยถึงเวลาก็ได้ไปเกี่ยวแต่สมัยนี้มันต้องใช้เยอะ เพราะดินมันเสื่อมสภาพ แล้วเขาก็มีการหว่านถั่วหว่านงาเพื่อปรับสภาพดิน แล้วฟางเขาก็ไม่ได้เผากันเกี่ยวแล้วเขาก็ปล่อยไถ เวลาฝนลงก็ไถพลิกกลับหน้าดินแต่สมัยนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว ดินมันเสื่อมสภาพลงเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วทำนาเดี๋ยวนี้ก็เหนื่อย สารเคมีมันก็เยอะ แล้ว ตัวร่างกายแล้วก็แย่ลงเพราะรับสารเคมีไปปุ๋ยยานี่มันต้องใช้ถึงต้องใช้เยอะ สาเหตุหลักที่เราต้องเผาฟางก็คือว่า รถทำไมเผาฟางเนี่ยรถไถเราจะไม่สามารถไถเข้าได้เลยถ้าเราเผาแล้วรถปั่นรถไถนี่คือมันจะ ปั่นไถได้ง่าย
ครับการเผาซังนะฮะมันมีข้อเสียที่ดินน่ะ ดินมันเวลาเราไถอ่ะดินก้อนมันใหญ่ก้อนมันใหญ่แล้วดินมันแข็งดินมันเป็นดานหน้าดินมันเป็นดานนะฮะ แล้วก็มันจะทำให้เกิดการเป็นกรดของดิน ดินมันจะแน่นออกซิเจนน่ะมันจะไม่ผ่านเข้าไปในดินได้เพราะดินมันแน่นจัดเพราะดินมันเป็นดินดาน หน้าดินนี่มันจะแข็งพอเราไถขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นก้อนใหญ่ๆ ก้อนใหญ่ๆเนี่ยเวลาเรา วิดน้ำเข้าไปย่ำมันจะไม่ค่อยแตกมันดินมันแน่น นะฮะดินมันแน่นเวลาเราหว่านข้าวเนี่ย มันจะไม่ได้ผลผลิตเท่าที่ควรเพราะดินมันแน่นรากข้าวมันจะไปหากินไม่ได้นะครับ รากข้าวมันไปหากินไม่ได้แล้วนี้การเจริญเติบโตของข้าวเนี่ย มันจะไม่ดีเท่าที่ควร เราก็ใส่ปุ๋ยใส่สารเคมีกันเข้าไป เราก็ลงทุนกันมากขึ้นผลผลิตมันก็จะได้เท่าเดิม เราใช้ต้นทุนสูงนะฮะเราใช้ต้นทุนสูงมาก จากที่เราใช้สารเคมี ใช้ปุ๋ยเคมีใช้ยาใช้มากมายผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์แผ่นดินทองของบริษัทเซเนตเบิร์ด มาแนะนำ บุญสืบเผือกเจริญ นะฮะอยู่หมู่บ้านตำบลตีนรงค์อำเภอชโยจังหวัดอ่างทองนะฮะ ผลิตภัณฑ์แผ่นดินทองตัวนี้มันจะช่วย ย่อยสลายซังและ ข้าวดีดข้าวเด้งให้ได้นะฮะ ผมก็ให้บุญสืบเขาทดลองใช้ ผลิตภัณฑ์แผ่นดินทองของบริษัทเซนเน็ตเวิร์ด เพื่อจะย่อยสลายซังและข้าวดีดข้าวเด้งวันนั้นก็เลยให้หลานมัน เอาวิทน้ำเข้านาเพื่อจะย่อยสลายซังวิทน้ำเข้านาเสร็จแล้วก็ได้ย่ำซัง พอจมน้ำเสร็จแล้วก็ผสม ผลิตภัณฑ์แผ่นดินทองเนี่ยฉีดนะฮะฉีดให้ทั่วนา ฉีดให้ทั่วนาแล้วก็พอฉีดไปได้ประมาณ3วัน ประมาณ3วันแล้วมาดูซังที่เราฉีดหมักเขาไว้ มันเริ่มย่อยสลายฮะมันเริ่มย่อยสลายไป พอได้ประมาณ7วันเนี่ย ผมก็โทรหาคุณนก ให้คุณนกเนี่ย ได้นำทีมงานของบริษัทเซเน็ตเวิร์ดเนี่ย เพื่อจะมาถ่ายทำของ ผลิตภัณฑ์แผ่นดินทองเนี่ยเพื่อย่อยสลายซังเนี่ย พอครบ7วันแล้วเนี่ย ซังเนี่ย มันย่อยมันยุ่ยหมดเลยครับมันยุ่ยเป็นผุยผงเลยนะฮะแล้วก็เม็ดข้าวดีดอ่ะที่มัน เต็มเม็ดอ่ะมันเป็นไตๆผมมาบีบดูอ่ะเม็ดข้าวดีดข้างในเนี่ยมันเละหมด มันเละหมดคือว่าพอมันเละหมดเนี่ยข้าวดีดตัวเนี้ยมันจะไม่สามารถที่จะมาเกิดขึ้นได้อีกนะฮะมันจะไม่เกิดขึ้นมาอีกเพราะว่าไส้ในมันอ่ะข้าวเม็ดของเม็ดข้าวมันอ่ะเม็ดข้าวดีดอ่ะมันเน่าหมดแล้วมันเละหมดมันไม่สามารถที่จะขึ้นมาได้อีก แล้วมันจะไปช่วยประโยชน์น่ะมันไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะฮะ เพิกไส้เดือนเพิกลายน้ำ เพิกที่มีผลประโยชน์กับ นาข้าวเราเนี่ย มันจะไม่มีเป็นอันตรายเลยฮะมันไม่ตายไม่อะไรมันยังอยู่เต็มไส้ดงไส้เดือนนะมันก็ยังอยู่นะฮะมันจะขึ้นเป็นขุยที่น้ำแห้งๆอ่ะ ขุยไส้เดือนนี่มันจะขึ้นมาเลยนะฮะมันจะขึ้นมาแสดงว่าไส้เดือนไม่ตายนะฮะ มันไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วมันสามารถขจัดสนิมน้ำในนาได้นะฮะแล้วก็ดินที่เป็นกรดเป็นด่างอ่ะดินที่จากที่เป็นดานดินที่เราไถขึ้นมามันจะเป็นดานเป็นก้อนแข็งๆเวลาเราไปย่ำเนี่ยมันจะไม่สามารถ ที่จะละลายน้ำไปได้ง่ายๆเลยพอเรามาใช้ผลิตภัณฑ์แผ่นดินทองตัวนี้ ดินอ่ะ มันจะยุ่ย แล้วก็ยุ่ยแล้วก็ดินมันจะลื่นเวลาเราตีเนี่ยมันจะไถง่ายแล้วเราตีเทือกตีน้ำตมอะไรเนี่ย มันจะเลี่ยม แล้วก็ ดินเนี่ยเรียกว่าตีง่ายมากเลยนะฮะตีง่ายมาก แล้วก็ ดินเปรี้ยวดินเค็มดินเป็นกรดเป็นด่างเนี่ยที่เราหมักวางไว้เนี่ยที่มันเหม็นเน่าอ่ะมันก็ไม่มีมันจะมีกลิ่นดินกลิ่นโคลนธรรมดานั่นเองฮะ มันจะมีกลิ่นโคลนกลิ่นดินธรรมดา แล้วก็ดินตัวเนี้ย มันจะช่วยให้ข้าวเราเนี่ยกินปุ๋ยมากขึ้นแล้วเราก็จะลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตขึ้นมานะฮะลดต้นทุนไม่ได้เยอะเลยแหละเพราะว่า ซังที่มันย่อยสลายไปเนี่ย มันจะไปเป็นปุ๋ย มันจะเป็นปุ๋ยให้ข้าวเรากินได้อีกนะฮะช่วยให้ดินเราซุย ดินเราไม่แน่น ดินก็ไม่มีกรดไม่มีด่าง ดินก็จะเป็นกลาง มันจะเกิดออกซิเจนในดินนะฮะเพราะดินมันซุยแล้วเนี่ยมันจะเกิดออกซิเจนในดิน เกิดออกซิเจนในดินนี่ข้าวมันก็รากมันก็จะขาวรากมันจะไม่แดงรากมันจะไม่ดำพอรากขาวเนี่ยมันก็จะกินปุ๋ย มันก็จะกินปุ๋ยเราใส่ปุ๋ยอะไรไปเนี่ยมันจะกินได้หมดนะฮะผลิตภัณฑ์ของแผ่นดินทองเนี่ยมันมีผลประโยชน์จริงๆ
ตอนนี้นะคะเราจะมาถึงขั้นตอนวิธีการผสมนะคะแผ่นดินทองนะคะว่าหลังจากที่เราเอาน้ำเข้านาแล้วเนี่ยเราก็จะใช้แผ่นดินทองของเรานะคะในอัตราส่วนก็คือเรียกง่ายๆว่านา แผ่นดินทอง1แกลลอนนี้นะคะ4 ลิตรเนี่ยจะใช้ได้
9 ไร่
ใช้นาได้9 ไร่ และเดี๋ยววันนี้เราจะ ทำการทดลองสาธิตเลย
ค่ะว่าจะดูว่าสลายตอซังข้าว ได้ยังไง
แผ่นดินทองซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ของจุลินทรีย์ธรรมชาติชนิดน้ำที่เข้มข้นมีคุณสมบัติในการย่อยสลายตอซางข้าวเพียงแค่ 5-7 วันเท่านั้นและยังช่วยปรับสภาพดินให้มีการล้วนสุยเหมาะแก่การเจริญเติบโตของต้นข้าว นอกจากนั้นแผ่นดินทองยังสามารถลดปัญหาข้าวดีดข้าวเด้งข้าวเมาตอซางอย่างได้ผล ขั้นตอนการใช้แผ่นดินทอง 1. ไถกลบตอซางข้าวในแปลงนาให้เรียบร้อย 2. ปล่อยน้ำเข้านาที่ไถกลบให้ท่วมตอซางข้าว 3. ผสมจุลินทรีย์แผ่นดินทองตามสัดส่วนแล้วฉีดพ่นให้ทั่วแปลงนาข้าวเท่านี้ก็เรียบร้อย
ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ คุณนก กับคุณหน่อย
ค่ะ
ได้มาลงทดสอบผลิตภัณฑ์
จุลินทรีย์แผ่นดินทองค่ะ
ค่ะ วันนี้เราสามคนนะคะ หนิง
นุกูลครับ
สาวค่ะ
เราจะมาตามผลงานกันนะคะ ที่บ้านเบิก
บ้านเบิกใช่อำเภอ
ตำบลตรีนรงค์ค่ะ
ตรีนรงค์
ค่ะ
อำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองค่ะ
อ่างทองใช่ครับ
วันนี้เราจะมาติดตามผลงานกันของจุลินทรีย์แผ่นดินทองค่ะ
วันนี้ ค่ะ
และที่นี่ครับด้านนี้เนี่ย ที่เขาได้ทดลองกันไว้นะครับว่า
เราจะพบกับเจ้าของนาค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า สิ่งที่เราได้ใช้เนี่ย ผลิตภัณฑ์ จุลินทรีย์ย่อย ตอซังข้าว
ใช่ค่ะหลังจาก7 วันที่เขาใช้ไปใช่ค่ะเราจะมาติดตามผลกัน
ใช่ นี่คือ 7 วันแล้ว เราจะต้องดูแล้วว่ามันได้ผลดียังไง
ค่ะ
สุดยอดยังไง
ค่ะ
นะทราบไหมครับว่าแผ่นดินทองเนี่ย ทำให้เกษตรกรเราลืมตาอ้าปากยังไงทราบไหม
ค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของนากัน
ใช่ไหม
คะ
อยากรู้ตามเราไปนะครับไปพบเจ้าของนากันครับผมตามมาเลยครับ
ฟางข้าวเริ่มเละ
เละจริงพี่น้อง
ไหนพี่
จะเริ่มยุ่ยครับเริ่มยุ่ย
ยุ่ย
ครับ
3 วันนี้เริ่มยุ่ยเลยใช่ไหมพี่
ครับเริ่มเปื่อยแล้ว
ถ้าวันนี้ก็คือวันที่7
วันที่7วันนี้ครบวันที่7พอดี
โอ้โห
สุดยอด
ว้าววันนี้จะมีเพื่อนๆมาจากกรุงเทพค่ะแล้วก็สิงห์บุรี
ครับครับ
เขาตามมาดูผลงานนะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เป็นไงมั่งที่เหยียบย่ำมาเนี่ยเป็นไงมั่ง
นิ่มอะค่ะมันนิ่ม
ที่บ้านก็เคยทำนานะแต่ไม่เคยนิ่มอย่างนี้นะ
แล้วสังเกตไหมว่าที่ย่ำมาเนี่ยมีกลิ่นไหม
ไม่มีกลิ่น
ไม่มี
ไม่มี
ไม่เหม็นใช่ไหม
แต่พี่มันไม่มีก๊าซผุดขึ้นมาเห็นปกติไปนาทั่วๆไปเนี่ยจะมีก๊าซผุดขึ้นมา
มันจะเป็นฟองๆใช่ไหมมันเป็นฟองๆเหม็นๆใช่ไหมแต่นี่ไม่มี
ครับตัวนี้มันทำให้เกิดจุลินทรีย์เพื่อจะไปดับกลิ่นของไอ้พวกตังที่มันเหม็นๆได้ฮะ
นี่ครับ ที่เรากล้าที่จะหยิบตัวเนี้ย เพราะว่าเมื่อกี้นะครับมันยังมีสิ่งมีชีวิตอยู่เลยแล้วดูครับนี่ ตอซัง
เละ
มันย่อยมันย่อยมันยุ่ยเนาะแล้วมันไม่มีกลิ่นเน่าอะครับมันไม่มีกลิ่นเน่าของเศษวัสดุที่มันจมน้ำเราเคยได้กลิ่นเน่าเนาะ
ใช่
แต่นี่มันไม่มีกลิ่นอะไม่มีกลิ่นจริงๆนะครับแล้วก็ยุ่ยหมดเลยแค่7 วันนะครับแผ่นดินทองสุดยอด
จับมาเอาเนี่ย
เละให้ดูสิฮะ
เม็ดข้าวดีด
เป็นน้ำนมเลย
เห็นไหม
เป็นน้ำนมเป็นน้ำนมแล้วก็จะขาวแบบนี้ครับ
มันเละหมดอ่ะ
มันเละหมดนะ
มันเละแสดงว่ามันหมดสภาพแล้ว
มันจะไม่สามารถงอกได้ถ้าเป็นข้าวดีดมันก็คือเม็ดข้าวนี่แหละแต่คราวนี้ว่ามันเน่าใช่ไหมพี่
มันเน่า
มันเน่าแล้วมันก็ไม่สามารถขึ้นได้
ใช่เนี่ยตัวที่เกษตรกรต้องการย่อยตัวนี้ค่ะ
นี่เลย
ลดข้าวดีดเลย
ใช่ลดข้าว
เพราะปกติเกษตรกรต้องใช้เคมีนะคะในการฆ่ามัน
นี่คือสิ่งที่เกษตรกรหามานาน
ถูก
ต้องการมานานนี่คือปัญหาหลักเลย
หลังจากที่ฟางเนี่ยมันย่อยเสร็จหมดแล้วนะฮะมันย่อยสลายหมดแล้วครบ7 วันพอมันย่อยหมดแล้วเราก็จะมาเตรียมดินในการหว่านดำนะฮะเราก็จะใช้รถเนี่ยมาย่ำมาตีเทือกนะฮะฟางเนี่ยมันก็จะย่อยสลายจมไปหมดนะฮะตัวนี้ฟางตัวนี้ที่มันย่อยเนี่ยมันก็จะมาเป็นปุ๋ยให้ได้ครับมาเป็นปุ๋ยให้ข้าวเราได้นะฮะแล้วคราวนี้เราก็จะประหยัดในเรื่องของปุ๋ยได้อีก
อ๋อ
ครับเพราะว่าตัวนี้มันช่วยถ้าหากว่าเราเผาเนี่ยมันก็จะทำให้ดินเราเสียดินเราเสียแล้วก็ ดินก็จะเป็นกรดเป็นด่างอะไรหมดอะข้าวมันจะไม่งาม เราก็จะต้อง
ครับ
เปลืองค่าใช้จ่ายในการเราต้องซื้อปุ๋ยเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ข้าวมันจะไม่งาม
ภาษาชาว
ค่ะ
นะฮะ
บ้านก็เรียกว่าดินไม่กินปุ๋ย
นั่นแหละข้าวมันจะไม่งามครับดินมัน
ข้าวไม่กินปุ๋ย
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 อ๋อด้วย
นะฮะ
หลังจากเราใช้แผ่นดินทองตั้งแต่เริ่มมาถึงหว่านข้าวใช้กี่วันนะครับเนี่ย
ก็ พอเราหมักตัวนี้แค่7 วันพอเราตีเทือกแค่วันเดียวก็ใช้เวลา
ครับ
8 วัน
แค่
8 วัน 9 วันก็
8 ถึง 9 วัน
ถึง 9
หว่านได้
ก็เสร็จ
วันหว่านได้เลย
หว่าน
เสร็จ
ครับ
ได้เลย
แล้วครับหว่านเสร็จเรียบร้อยเลย
ครับ เนี่ยครับ
ครับมันประหยัดเวลาได้อีกครับ
โหรวดเร็วทันใจ โอ้รวดเร็วทันใจ
โอ้โห รวดเร็วทันใจไหมพี่
ครับ
ถูกใจเลยไหมคะ
ถูกใจฮะ
อ่าฮะเนี่ยครับวันนี้ที่เรามาในพื้นที่นี้นะครับ ชีวภาพแผ่นดินทองในการย่อยสลายตอซังข้าวข้าวดีดข้าวเด้งอย่างที่พี่สมชายได้เล่าให้เราฟังแล้วนะครับว่าสรรพคุณนอกจากที่จะย่อยสลายตอซังแล้วมันสามารถเพิ่มปุ๋ยให้กับพื้นที่เราได้อีกแสดงว่าเกษตรกรเหล่านั้นลดค่าใช้จ่ายเรื่องปุ๋ย
ใช่
ไปด้วย
ลดไปได้เยอะเลยครับ
ครับ
นะ
ไว ดันใจทันใจใช่ไหมครับ
รวดเร็วทันใจ
รวดเร็วทันใจนะครับ
ในการทำนาครั้งต่อไป
ก็ เห็นชัดกับผลิตภัณฑ์ที่สุดยอดมากๆของบริษัทเต็นเน็ตเวิร์กเรา
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็
ต้องขอลา
ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเลยนะครับใครเจอเราก่อนคนนั้น
ค่ะ
โชคดี
พวกเราท่องไปทุกถิ่นที่แนะนำแต่สิ่งดีๆให้พี่น้องไทย